สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำว่านิพพาน
ค่ะ
เวลาที่เราใช้แสดงความอาลัยเอ่อต่อพระสงฆ์ที่เราเคารพมากๆนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงความตายไปเลย หรือแบบภพภูมิที่สงบสุข
ค่ะ เป็นภาพจำที่คนส่วนใหญ่มีนะคะ
แต่จริง ๆ แล้วความหมายตามหลักพุทธศาสนาอาจจะต่างออกไป แล้วก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมคำที่ดูเหมือนแสดงความเคารพสูงสุดเนี่ยอาจจะสื่อความหมายที่ไม่ตรงกับแก่นธรรมไปซะทีเดียว
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ เพราะว่านิพพานเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุดก็จริง แต่การรับรู้ทั่วไปมักจะไปผูกติดกับความตาย
ครับ
ซึ่งมันก็คลาดเคลื่อนไปจากสาระสำคัญที่ว่า นิพพานคือสภาวะของการดับนะคะ ไม่ใช่การดับของร่างกาย แต่เป็นการดับที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ตกลงแล้ว นิพพานถ้าถ้าไม่ใช่ความตายเนี่ยคืออะไรกันแน่ครับ
ตามหลักธรรมนะคะ นิพพานเนี่ยแปลตรงตัวเลยก็คือความดับค่ะ มาจากคำว่านิที่แปลว่าไม่มี หรือปราศจาก
ครับ
บวกกับคำว่าวานะ ซึ่งหมายถึงเครื่องร้อยรัด หรือว่าสิ่งที่มันเกี่ยวพันเราไว้ในภพสงสาร ก็คือพวกกิเลสตัณหาอุปาทานนะคะ
เครื่องร้อยรัด
ดังนั้นนิพพานก็เลยหมายถึง สภาวะที่จิต ปราศจากเครื่องร้อยรัดเหล่านี้แล้ว เป็นการดับสิ้นซึ่งกิเลสแล้วก็กองทุกข์ทั้งปวงเลยค่ะ
คือดับที่ต้นเหตุเลย ทั้งความอยากความยึดติด ไม่ใช่แค่ร่างกายหยุดทำงาน
ถูกต้องค่ะ
แล้วการดับกิเลสที่ว่าเป็นนิพพานเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนไหนครับ ต้องต้องรอหลังความตายหรือเปล่าครับ
นี่เป็นจุดสำคัญเลยค่ะ ที่คนมักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน การดับกิเลสเพื่อให้ถึงนิพพานเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยสติปัญญา พิจารณาจนรู้แจ้งอริยสัจสี่
ครับ
ต้องเกิดขึ้นแล้วก็สมบูรณ์ในขณะที่เอ่อยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ ตอนมีชีวิต
ใช่ค่ะ คือยังต้องมีขันธ์ห้าหรือองค์ประกอบห้าส่วนของเราตามสมมุติ ไม่ใช่สภาวะที่เกิดขึ้นหลังความตาย
แสดงว่านิพพานนี่เป็นเรื่องที่สัมผัสได้หรือเข้าถึงได้ในชีวิตนี้เลย แล้วที่บอกว่ามีสองสภาวะล่ะครับ มันต่างกันยังไง
ใช่ค่ะ มีการแบ่งลักษณะของนิพพานเป็นสองระดับหรือสองสภาวะตามเอ่อตามสภาวะของขันธ์ห้าที่ยังอยู่หรือไม่อะนะคะ
ครับ
อย่างแรกคือสอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ยังมีเชื้อเหลืออยู่ หมายความว่า ดับกิเลสหมดสิ้นแล้ว แต่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยยังคงดำรงอยู่ยังมีชีวิต ยังรับรู้โลกได้ แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่หวั่นไหวไม่เศร้าหมองไปตามสุขทุกข์ที่มากระทบแล้ว
เหมือนพระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลังจากตรัสรู้แล้วก็ทรงมีสภาวะนี้ตลอดพระชนชีพที่เหลืออยู่ อนุปาทิเสสนิพพานค่ะ นิพพานที่ไม่มีเชื้อเหลือ หรือที่เรามักจะได้ยินว่าปรินิพพานนั่นเอง
อ๋อ ปรินิพพาน
อันนี้คือการดับสิ้นทั้งกิเลสแล้วก็ดับทั้งขันธ์ห้าด้วย คือไม่มีการสืบต่อของจิตเจตสิกรูปอีกต่อไป ไม่มีการเกิดใหม่อีกแล้ว พูดง่ายๆก็คือ สิ้นชีวิตอย่างสมบูรณ์ของผู้ที่ได้บรรลุสอุปาทิเสสนิพพานตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเป็นสภาวะที่ต่อเนื่องกัน คือต้องบรรลุแบบแรกตอนมีชีวิตก่อน
ใช่ค่ะ
พอสิ้นชีวิตลงขันธ์ห้าดับไปก็เข้าสู่สภาวะที่สองไปโดยธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอเข้าใจภาพรวมแล้วนะครับเอ่อผมเองก็เคยสงสัยเหมือนกันเวลาไปร่วมงานแสดงความอาลัยเนี่ย มักจะได้ยินคำกล่าวว่า ขอน้อมส่งดวงวิญญาณ สู่ปรินิพพาน หรือสู่อนุปาทิเสสนิพพานอะไรแบบนี้
ค่ะ ได้ยินบ่อยค่ะ
แม้จะทราบว่าเจตนาคือความเคารพสูงสุดเลย แต่พอมาเทียบกับหลักธรรมที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคลาดเคลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือแม้เจตนาของผู้กล่าวเนี่ยจะเปี่ยมด้วยความเคารพและปรารถนาดีมากๆนะคะ แต่ถ้าหากเราพิจารณาตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่หลายจุดเหมือนกันค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ นิพพานไม่ใช่สถานที่หรือภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งที่เราจะส่งใครไปได้ มันเป็นสภาวะของจิตที่สิ้นกิเลสแล้ว อันนี้ประการแรกนะคะ
ครับ
ประการที่สองอนุปาทิเสสนิพพาน หรือปรินิพพานเนี่ยเป็นผลที่เกิดตามธรรมชาติ เมื่อขันธ์ห้าดับลงของผู้ที่ได้บรรลุสอุปาทิเสสนิพพาน คือเป็นพระอรหันต์แล้วเท่านั้น ตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้น
ใช่ค่ะ และประการสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆก็คือ การบรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นปัจจตัง
ครับ
ไม่มีใครสามารถส่งหรือทำให้ใครบรรลุได้แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น และในฐานะปุถุชนหรือคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็เอ่อไม่อาจร่วงรู้หรือไปตัดสินสภาวะธรรมของผู้อื่นได้อย่างแท้จริงหรอกค่ะ ว่าท่านบรรลุถึงขั้นนั้นแล้วจริงๆหรือไม่
ประเด็นเรื่องการไม่ตัดสินสภาวะผู้อื่นนี่สำคัญมากจริงๆครับ แล้วก็การที่นิพพานไม่ใช่สถานที่ให้ไปถึงนี่ก็เปลี่ยนมุมมองไปเลย แล้วแบบนี้ถ้าเราอยากแสดงความอาลัยอย่างเหมาะสม ควรจะควรจะใช้ถ้อยคำประมาณไหนดีครับ
ค่ะ เราอาจจะเลือกใช้ถ้อยคำที่มุ่งเน้นไปที่การแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ครับ
แล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีหรือเมตตาธรรมที่ท่านได้เคยกระทำไว้ แบบนี้น่าจะสอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกว่านะคะ เช่น อาจจะใช้คำว่า ขอน้อมถวายความอาลัยแด่
อ๋อ ผู้ดับขันธ์
หรือขอน้อมรำลึกในพระคุณและคุณูปการของ หรืออาจจะเป็นขอกราบนมัสการสรีระสังขารของท่าน อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
ถ้อยคำเหล่านี้ก็จะแสดงความเคารพต่อตัวท่านและการจากไป โดยที่เราไม่ไปก้าวล่วงเรื่องสภาวะธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะตนมากๆค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือ นิพพานตามแก่นธรรมจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหลังความตาย หรือไม่ใช่ดินแดนสุขาวดีที่ไหนเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่คือสภาวะทางจิตที่สงบเย็น ปราศจากเชื้อแห่งทุกข์ คือพวกความอยากความยึดมั่นต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อผู้ปฏิบัติสามารถเข้าถึงได้ด้วยตนเองในปัจจุบันขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เอง
การเข้าใจความหมายที่แท้จริงแบบนี้ นอกจากจะทำให้เราเข้าใจหัวใจของคำสอนได้ลึกซึ้งขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยให้การแสดงความเคารพ หรือความอาลัยของเรามีความหมาย แล้วก็สอดคล้องกับหลักธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ